สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านน้ำกันละกันครับพี่น้องผมสลับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยกันละกันครับ อยู่กับทางด้านครับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่ง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สุดยอดพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาพบพ้อครับ เจ้าขวัญฟ้าครับพี่น้องครับโอ้ขวัญฟ้าหน้าดำพี่น้อง หน้าตาพี่น้องเนาะสายเลือดข้นๆครับ ของทางด้านสอรวมทรัพย์ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งครับ กระดูกโครงสร้างปึกเลยพี่น้อง หน้าตาท่าทางบ้ย ขวัญฟ้าหน้าดำหน้าดำครับเรียกว่าขวัญฟ้าหน้าดำท่าน ขาแข็งต่อมีพ่อประมาณพี่น้องครับ นี่เป็นสายเยี่ยดำครับพี่น้องครับเนาะ หน้าตาโอ้ หน้าโหดโหมดคิตตี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งครับขาแข็งพี่น้องต่อ ต่อพอประมาณเนาะ โอ้ย หางครับเป็นเยื่อเขียวครับพี่น้องตัวนี้ เยื่อเขียวขาแข็ง แต่มาแต่น้อยพุ่นครับตัวนี้ได้มาแต่น้อย กำลังส่งกำลังหมากคือเนี่ยจังน้อย หน้าตา โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่หนาปึกครับ ขาแข็งเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องขา อืมโอ้ย ว้ายคุณนะพี่น้อง ไก่กับว่าอะไรวะนี่ กำลังห่าวเนาะ หน้าตา โอ้หน้าตาเท่ไรพี่น้อง ตัวกับความงามล่ะ ตาดหลังใหญ่ปีกหนายาว ตันจุลูอยู่พี่น้อง หน้าตางอน เอาฝากติดตามด้วยกันละกันพี่น้องครับหนุ่มหมอลำซิ่งครับ ขอลาเพียงสำนี้กันละกันครับนอกขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม